ครับเพื่อนๆ นี่ก็ยัง อยู่บ้านห้วยทรายตามเดิมนะครับนี่ก็เป็นทางเข้าบ้านป้าตุ๋ย นะครับ บ้านป้าตุ๋ยก็ซึ่งเป็นบ้านพี่สาว ทัดผมไปเนี่ยนะครับ ประเดี๋ยวก็แกก็รู้สึกว่า เจียวบ่ค่อยได้แล้วครับไปไหนมาไหนบ่ค่อยได้แล้ว อยู่กับบ้านอย่างเดียว นะครับเพิ่นก็อายุนักแล้ว ผมก็ต้องเจ็ดสิบแล้วนะครับ ปีเอ้ยปีสาวจะสักเท่าใดเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเดิน พอหมู่บ้านห้วยทรายนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็บ้านป้าตุ๋ย บ้านลุงเดชนะครับเป็นบ้าน หลังแรก นะครับ สองหลังแล้ว นะครับ เราเดินมาเรื่อยๆก็จะมีศาลา นะครับ ยินดีต้อนรับ คุ้มแม่สร้อย ร่วมใจพัฒนา ก็มีคณะกรรมการ มี ศาลาอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นคุ้มของ แม่เลี้ยงทิพย์นะครับนี่นี่ก็ตั้งเข้าบ้านของแม่เลี้ยงทิพย์ นะครับ นี่ก็ แตงโมบาร์เบอร์ <laughs> ท่านชายอยากจะแต่งหล่อนะครับก็ขอ เรียนเชิญเลยนะครับ จะเอาทรงมาอย่างนะโดยเฉพาะ สาวสกิดแม่ <laughs> นะครับ ก็มาได้ทันทีเลยนะครับ พร้อมที่จะแต่งหล่อให้กับท่านชายทุกๆผู้ทุกท่านนะครับ โดยราคาเป็นกันเองนะครับ แล้วก็อู้จ๋าภาษาจาวบ้านนะครับ เราก็เดินตัวมาติ๊กๆเลยนะครับ ก็เลาะลำคลองเนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นคลองเก่านะครับ มีอยู่กู่หมู่บ้านมา ก่อนผมเกิดพุ่นนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านของพี่อ้ายครับ พี่ชาย ก็ประเดี๋ยวท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ลูกเต้าเขาปันก็บ่มีใครอยู่ครับ ไปทำการทำงาน โดยความยากจนเนาะ ต้องดิ้นรนหาเงินหาทองนะครับ บ่มีใครที่จะงอมืองอเท้าอยู่ได้นะครับ ต่างคนก็ต่างไปกัน ชีวิต ชีวิตคือการต่อสู้นะครับ อยู่ที่ว่าใครจะสู้ได้แค่ไหน ก็ตามกำลังของตัวตัวเก่าเนาะ ตามกำลังของตัวเองนะครับ ชีวิตของคนต้องดิ้นรนกันไป เพราะว่าต้นทุนของชีวิตมันบ่เหมือนกันนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องเจดนะครับ หรือบ้านของลุงปันป้าบางนะครับเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อยู่แต่ลูกๆอยู่แต่ลูกหลานของเพิ่นนะครับ ห้วยทรายนี่เขาเขาเขาฮ้องว่าห้วยทรายใต้นะครับ ก็จะมีอยู่บ่กี่หลังนะครับ นี่ก็ เนี่ยครับ บ้านเกิดบ้านเก่าที่ผมเกิด ผมเกิดอยู่ในนี่เลยนะครับ แต่หลังที่หันหันบ่ใจนะครับ บ้านของผม หมก อยู่ในเพ ในป่านี่นะครับเนาะ อืม บ้านของผมต้องมา เจ้าคนนี้น้อยครับมาขวายมันได้ <laughs> ไก่มันคะ ขี้เนียไปมก อ่าผมก็ว่าไปอันนะครับเนาะ อันที่จริงก็บ่ใจถึงขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ ผมเกิดที่นี่และโตที่นี่ นี่คือ แผ่นดินเกิด แผ่นดินที่ให้ชีวิต แผ่นดินที่ให้อนาคต แผ่นดินที่ให้ความหวังของผม นะครับ แม้กระทั่งโรงเรียนนะครับ โรงเรียนของผม ก็ยังบ่ได้ไปเยี่ยมเลยนะครับเนาะ ปู่ครูบาอาจารย์หรือว่า เพื่อนพ้องน้องพี่ จะอยู่สุขสบายกันดีอย่างไร นะครับ ผมก็จะหาโอกาส สักวัน นะครับ เนี่ยครับต่างไปโรงเรียน เดินไปก็ประมาณสักสองกิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน หางบ้านแล้วนะครับ เนี่ยครับหางบ้านละบ้าน ห้วยทรายมีตึกเนี่ยนะครับเนาะ เอาละครับคลิปนี้ผมจะเอาใจอีก่อนนะครับ